เดี๋ยวเราจะมาปิด Internet Explorer เวลาที่เราออกเกม Yulgang แล้วมันจะเด้งขึ้นมานะครับตอนนี้ผมใช้ Windows 10 เนาะให้กด Start มานะครับผมพิมพ์ไปเลยครับ Control Panel นะครับพิมพ์ CON มาปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้ มาตรงนี้นะครับผมให้เรียกในส่วนของ Category นะครับผมตรงนี้ ไปที่โปรแกรม กดที่โปรแกรมมามันเขียนว่า turn on turn off ตรงนี้ ให้เราติ๊ก Internet Explorer 11 ออก โอเค โอเค ตกลง เสร็จแล้วมันจะบังคับให้เราทำการ restart โอเคฮะ กด restart เลย หลังที่เรา restart แล้วเนี่ย เรามาเริ่มต้นกันต่อนะครับผมเอาละคลิกขวานะครับผม Open มานะฮะ เอาละเราจะไปในส่วนของปิด ตอนเข้าเกมมันเสียงตึงตึงตึงอย่างเงี้ยฮะ เคยเป็นไหมเคยเป็นไหม นะครับผม ให้เราไปที่ในส่วนของ Client ไหม น่าจะเป็น Data นะครับผม น่าจะอยู่ในแถวๆไหนในแถวนี้ Interface Data Movie เจอละ ลบมันทิ้งไปซะ ไป เรามาลองเข้าเกมกัน ครับผมเวลาเข้าเกมมันไม่ดังตึงตึงแล้วใช่ไหม ลองกดออก ไม่เด้งเข้าเว็บแล้ว จบแล้วครับผมนะ เจอคลิปหน้า สวัสดีครับ